มีบทสัมภาษณ์จากโค้ชเป้มาเล่าให้ฟังนะครับ ระหว่างการซื้อประกันกับการลงทุนควรทำอะไรก่อน ถ้าเรามีเงินในจำนวนจำกัด เอาตรงๆเลยนะครับ ประกันก่อน เพราะว่าประกันน่ะมันคือการประกันความเสี่ยงไง เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราอ่ะจะเจอเหตุการณ์อะไรตอนไหน เมื่อไหร่ยังไงถูกไหมฮะ ลองคิดดูถ้าเกิดวันเนี้ยเรามีพอร์ตลงทุนสูงๆนะ มีค่าพอร์ตลงทุนเยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดอยู่ๆมันเกิดโรคร้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมากับชีวิต พอร์ตที่เราปั้นมานั้นน่ะ อุตส่าห์ลงทุนมานะ ทั้งหมดมันหายไปหมดเลยนะครับ เพราะเราต้องเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมารักษาตัว คนหลายคนชอบคิดว่าตัวเองเป็นอมตะ คิดว่าตัวเองอ่ะจะมีชีวิตที่ดีไร้โรคภัยไข้เจ็บ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะฮะ จริงๆแล้วมันต้องวางแผน แล้วก็ประกันความเสี่ยงตรงนี้เอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเรามีล้านเนี่ยหมดล้านนะครับ ถ้าป่วยทีนึงนะ แล้วคนบางคนน่ะก็ทำประกันแบบไม่ฉลาด หมายความว่ายังไง หมายความว่าทำประกันเกินตัวไปอีก จริงๆแล้วเราต้องมาดูว่ารายได้เราที่เหมาะสมในในการทำประกันเนี่ยมันเท่าไหร่ และเลือกกรมธรรม์เลือกวงเงินประกันที่เหมาะสมกับตัวเรา ไม่ใช่โอ้ทำไปเลยสิบเล่ม แล้วก็แบบสุดท้ายส่งไม่ไหว สุดท้ายก็แบบไปกู้กรมธรรม์หรือไม่ก็ปล่อยให้ประกันขาด มูลค่าที่ส่งไปก็หายหมดอะไรแบบนี้ คิดแล้วก็ไม่ work นะครับแบบนี้ อันนี้ก็คือต้องดูตามความเหมาะสมของเราด้วยว่าเราเนี่ยควรจะทำวงเงินสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรื่องลงทุนนะ ต่อให้พอร์ตการลงทุนคุณดีนะ สวยยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่มีประกันเนี่ย โอ้โห เสี่ยงล้วนๆ